See you in Hong Kong. ไม่ไหวแล้วหนาวมาก Pistachio and hazelnut. Thank you. Hi guys, welcome to Dreamydream Channel. Yay! ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนคะทุกคนฮ่องกงค่ะ เรามากันทั้งหมด 4 วัน 3 คืนนะคะ จะบอกว่าพอเราลงจากเครื่องปุ๊บคือแบบว่ารู้สึกเย็นมาก But we are so excited. Yay! So cute. <laughs> จาก immigration แล้วนะคะ แล้วก็มาซื้อบัตร Octopus เพื่อที่จะไปนั่งบัส นี่ซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะนั่งรถบัสเข้าไปที่ hotel ตามป้ายไปขึ้นรถบัสกันค่ะ อีกนิดนึงเพราะว่าเรา miss station โรงแรมเราอยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งมากทุกคน ร้านเยอะมาก ก็คือหน้าโรงแรมเราค่ะ เราพักที่ Lagos Hotel นะคะดรีมแนะนำมากคือพอออกมาก็คืออยู่แหล่งย่านเลย คืออากาศหนาวมากแล้วเราก็คือต้องแบบใส่เสื้อแบบ fluffy ให้แบบอุ่นนะคะ เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ เพราะว่าหิวมาก
เก็บเสื้อนี้
เจอแล้วค่ะ Oh, that looks yummy. Goose กับ crispy pork ส่วนข้าวหมูกรอบค่ะทุกคนน่ากินมากๆอันนี้คือ roasted pork นะคะ ช้อปปิ้งร้านนี้ก่อนเลย เพราะว่าเสื้อผ้าน่ารักมากเนี่ยน้องๆเลือกกันแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวานเราจะมาลองทาร์ตไข่ค่ะ มาถึงฮ่องกงจะไม่ลองไม่ได้
อากาศก็คือเย็น
โอ้อากาศหนาวมากโอ้ยใครมาช่วงนี้อย่าลืมพก coat มา แล้วก็ wearing like winter ได้เลย มาที่ร้าน #B จะบอกว่าคิวยาวมากเลยทุกคนนี่ น่ากินมาก Hello, can I get 3 eggs tart, please?
Three?
Yes. Oh, so cute. We got it. อร่อยมาก กรอบมาก คือมัน Crunchy มากทุกคน ชอบไส้วะ หนาวมากค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดแชกงมิว รู้สึกเหนื่อยนะ เพราะว่าเราตื่นเช้ามาก นี่สลบกันไปแล้ว เราจะสลบตาม กำลังเดินไปที่วัดแชกงค่ะ วิวคือสวยมากเลยอะทุกคน
อากาศก็คือเย็น
อากาศเย็น แต่ว่าพอมีแสงแดดมันเริ่มดีขึ้น เป็นวัดแรกที่เรามาเลย ตื่นเต้นมาก เขาบอกว่าวัดนี้มีอีกชื่อว่าวัดกังหัน ถ้าเกิดแบบใครเจอเรื่องไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาขอพรให้แบบเจอแต่สิ่งดีๆได้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไหว้ฟ้าดินก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปไหว้ข้างในนะคะ เราก็ไหว้เสร็จแล้วค่ะทุกคน คือตอนแรกพอเราเดินเข้ามาเราก็จะมีจุดให้ซื้อธูปเทียนนะคะ แล้วก็ไหว้กันตรงโซนด้านหน้าคือไหว้ฟ้าดิน แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเดินเข้าไปไหว้ในโซนข้างในค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราหมุนกังหันทั้งหมด1ครั้ง เพื่อนำความโชคดีให้เรา แล้วก็ตีกลองทั้งหมด3ครั้งกำลังจะไปที่ Victoria Harbour ไปดูงานไฟชื่อไฟอะไรนิว
A Symphony of
ใช่ Symphony of Light เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่ตอนนี้เรานั่งข้างหน้าแบบเห็นวิวเมืองสวยมาก เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู มือเราแบบแข็งมากจนเราจะต้องมาซื้อไม่ไหวและหนาวมาก คนในร้านนี้คือแบบของขายเยอะมาก นี่เราได้แล้วค่ะ 'Cause it's so freezing. เราจะเดินไปที่ Victoria Harbour ค่ะ สวยมาก ตอนนี้เรามาตรง Victoria Harbour แล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่ง touristy spot สวยมาก จะบอกว่าของจริงสวยกว่าที่ถ่ายอีกค่ะ นี้เป็นเวลาเกือบ4 ทุ่มนะคะ คือเราจะมากิน dessert ร้านอะชื่อว่าไข่ไข่หรือเปล่าดรีมไม่แน่ใจแต่ว่าคนเยอะมากคนไม่หลับไม่นอน
มิชลินไกด์ 7 ปีซ้อน
เราก็เลยต้องมารอกินค่ะ แล้วดูคิวที่เราได้ คือไม่รู้ว่าจะต้องรอนานขนาดไหนแต่ว่า
เยอะมาก จะได้กินหรือเปล่า
นั่นสิ แต่ว่าอยากกินมากอยากลอง เพราะว่าดูจากรูปแล้วมันแบบน่ากินมากเนาะทั้งหมดนะคะ ที่เขารอต่อเข้าร้าน dessert ที่เรากำลังจะเข้าไปกิน
1 hour later.
4 ทุ่ม
25แล้ว
4 ทุ่ม 25เรารอไปกี่นาทีโหรอไปเกือบชั่วโมงเออเกือบชั่วโมงถึงจะได้
ชั่วโมง เกือบชั่วโมง
Sesame soup อันนี้เป็นบัวลอยน้ำขิง ส่วนอันนี้เป็นซุป walnut and almond เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า ลองบัวลอยเขาเลยนะคะบัวลอยน้ำขิง
ของเราจะเป็นแบบ เหมือน ต้มถั่วเขียวแล้วก็ใส่ งาดำที่เป็นแบบนี้
อืม
แป้งมันจะออกหนาๆแต่ว่าแป้งมันนุ่มมากเลย
อืม นุ่มๆอร่อย
แต่อันนี้
อันนี้อร่อยเลยอ่ะ
ขอ
ชอบบัวลอยมาก
อัน
คือแป้งมันหนาแต่ว่าไส้เขาแบบมันกำลังดีเลยค่ะ ตัวน้ำขิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบสไปไป
มันมีเนื้อด้วย
ต้องมาลองทุกคนบอกเลย Fit check ของ Day 2 นะคะ แล้วก็ข้างในของเราแบบนี้ คือจริงๆมันน่ารัก แต่ว่ามันก็แอบหนาวทุกคน คิดว่าควรจะต้องไปซื้อผ้าพันคอเพิ่มเพราะว่า it's cold ทุกคนทั้งหนาวทั้งฝนตก เรากำลังจะเดินไปที่ MTR ค่ะ เรามาถึง Jordan Station แล้วค่ะ ตรง ย่านจิมซาจุยนะคะ อุ้ยมี snowman ตรงนั้นด้วย so cute. Finally เราเดินมาถึงร้านอาหารเช้าแล้วค่ะ อุ้ยมีเขียนเป็นภาษาไทยด้วย ร้านโปรด ร้านนี้เลยค่ะ Let's go เข้ามาแล้ว มีเมนูโจ๊กของเรา ก็มีเมนูตรงนี้ด้วย NG with chicken. Yes. นี่เราออเดอร์ปาท่องโก๋ด้วยค่ะ น่ากินมาก ดีน่าเป็นไงคะ อร่อยไหม กรอบปะ เหนียวเหรอ <laughs> ลองสิเป็นไง เหนียว เหนียว ดรีมแนะนำนะคะว่าใครมาฮ่องกงนะ ควรพก cash หรือไม่ก็ใช้บัตร Octopus Card ราคาอาหารอะค่อนข้างแรงเลย อย่างโจ๊กเนี้ยประมาณ 200 บาทไทย ได้โจ๊กถ้วยหนึ่งแล้วโจ๊กก็คือเหมือนอารมณ์กินข้าวต้มเลยค่ะ แต่ก็อร่อยนะ คือร้านเนี้ยดิวบอกว่าหม่อมหลวงพาสันนะเป็นคนแบบ recommend ซึ่งคนแบบแน่นร้านเลยตอนนี้ ต้องมาลองกันนะคะ และนี่ก็คือเลขที่ออกค่ะ น้องที่รู้จักจาก TikTok ใช่ไหมใจที่ได้เจอนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักด้วย เราเข้ามาช็อปร้านนี้ เสื้อผ้าราคาไม่แพงมาก น่ารักมาก นี่ ก็เข้ามาช็อปนะทุกคนเราได้ผ้าพันคอแล้วค่ะ Scrub so cute.
พกอันนี้นะ hand warmer
ท้องเหมือนกัน หนาว
นะ พาดีน่ามาที่ร้านโปรดค่ะ ดองกี้ สวรรค์ของดีน่าค่ะ ไหน ว้าย so cute มีคุโรมิด้วย น่ารักมาก
อะไรอ่ะ
อันนี้ปังปังแมนปะ
ใช่ อังปังแมน
อ๋อ อังปังแมน วันนี้ถูกกว่าเมื่อวานนี้ 13.9 จัดไป We need this ของโปรดดีน่าค่ะ sweet potato โอ้ใช่สะใจ ได้แล้วค่ะ
มันอุ่นๆเหมือนกับการกินอากาศแบบเย็นๆอย่างนี้
เนาะ perfect เลยปะเราไปกันต่อค่ะมีบันไดน่ารักมาก เรากำลังจะเดินทางไปมาเก๊านะคะ ยายคุณน้อง <laughs> จะพาไปขึ้นรถบัส แต่เราต้องเดินขึ้นเขาเฮ้ยแต่ให้นะ บรรยากาศดีนะ ทุกคนตอนนี้คุณน้องดิวได้พาเดินขึ้นเขา <laughs> ซึ่งเรากำลังหาทางออกเพื่อที่จะไปขึ้นรถบัสไปมาเก๊า ถึงมาเก๊ากี่โมง
แล้วคือเราไปแบบเช้าเย็นกลับนะคะ
ว่า
ก็คือไปถึงปุ๊บแล้วก็กลับเลย
เช้า ใช่ one day trip
ทำไมนะ
เดินแบบเกือบ 15 กิโลเมื่อวานเนี้ย สุดๆนะ มาทุกทริปเดินทุกทริป นี่ขนาดแบบว่ามีนั่งรถบัสนั่ง MTR 15 กิโลทุกคนเลิศมาก
อุ้ยตอนนี้กี่โมงละ เที่ยง หรือยังไง เอาแล้ว
เอาแล้วหรือเราจะเปลี่ยนใจไม่ไปมาเก๊านะ
แล้วได้คือขอปิดกล้องก่อน
สรุปแล้วเราไม่ได้ไปมาเก๊าค่ะ เพราะว่า มันนานมากกว่าจะไปถึงแล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับใช่ไหมเราก็เลยเปลี่ยนใจว่าเดี๋ยวเราจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแทน ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่ MTR เพื่อจะขึ้นรถบัสไปลงที่สถานีฮงฮัมตอนแรกดรีมเข้าใจว่าอ่านว่าฮังฮงแต่ว่าเขาบอกว่าอ่านว่าฮงฮัม ค่ะตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าวัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมแล้ว เหมือนเราเดินอ้อมโลกอะทุกคนมันไกลมากใช่ไหมน่ะเดินจนรู้สึกหิวเลยเขาบอกว่ามาขอพรเรื่องโชคลาภก็จะได้ตามนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ คือไปซื้อซองแดงมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเอามาเขียนชื่อค่ะ แล้วก็อธิษฐาน แล้วก็ใส่เงิน แล้วก็เก็บเอาไว้ปีหนึ่งเพื่อให้คำอธิษฐานเราเป็นจริง Mission complete แล้วค่ะ
แล้วของฉันอะ
เราก็จะเก็บไว้ก็คือเราไปเอาผงธูปอะค่ะในกระถางใส่ไว้ แล้วก็วน3รอบตามเข็มนาฬิกาเลย
ง่วงมากเลยเจ็บเท้าด้วย
เมื่อกี้แบบควันธูปเยอะมาก เดี๋ยวเราหาข้าวกินกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ Central Line เพื่อที่จะไปตรง Hollywood Road ค่ะ This is Fuse Cookies. Wow. We get white chunk macadamia nut and then chocolate lover. What else?
Semi.
Semi sweet choc. อร่อยมาก เนาะชิ้นมันเล็กไป ชิ้นมันเล็กกว่าเป็นคุกกี้สิอะ มีช็อป Lululemon ใหญ่มาก บันไดคือแบบชันมาก แต่ตรงนี้คือร้านค้าเยอะมาก เรากำลังจะไปที่ร้านอาหารกันค่ะ ตรงนี้สวยมากทุกคน ตรงนี้เขาเรียกว่า Prison Yard ว้าว ที่เราสั่งมาแล้วทุกคน <gasps> ร้อนๆเลยมาแบบน่ากินมาก Which one is better?
Oh, the vinegar.
Vinegar. Oh, for
But you finish the inside the soup first. Make a hole.
Make it whole like this?
Make a hole. Yeah. On the.
On the top?
Mm.
Ah, okay, that's how you eat.
Oh, this is collagen for your face.
เหมือนเสี่ยวหลงเปาเลย Smell really good ด้วย อร่อยมาก อร่อยมากถึงกับต้องสั่งเพิ่มคุณดูสิ เดี๋ยวแปะชื่อร้านไว้ให้นะคะ ต้องมาตามอร่อยมาก เราก็มีพลังออกมาถ่ายรูปกันค่ะ ตรงนี้คือตรง Hollywood Road นะคะ สวยมาก และร้านก็เยอะมากด้วย
เบื้องหลังนะคะ ภาพสวยๆที่ออกมา
Vibe ดีมาก ทุกคนทุกคน Me is calling for gelato. นี่คือในร้านน่ารักมาก Can I get mini cone and two flavors? Yeah, so gonna be a pistachio and hazelnut.
Okay.
Thank you. เป็นยามดึกเริ่มเลย ไปค่ะ อันนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปที่ Art Gallery หรอ ใช่ อันนี้คืออยู่ตรง Hollywood Road ซึ่งเราอยู่กันถึงเย็นมากทุกคนมันหนาวมาก ทุกคนไป exhibition สวย Interesting. โซนตรงนี้เหมือนเป็นโซนที่เขาแบบว่า rough แบบวาดพวกแอนิเมะ so cool. ถ้าดูทางขึ้น
ไป เดิน
มันชันมาก
ฉันแบบใดเอ้ยหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ชัน เหนื่อยมาก
ในที่สุดเราก็มี
บันไดเลื่อนกับเขาสักที แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปร้าน Bake House เรางง
เบคเฮาส์
map มากทุกคนเหมือนเราเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
เดินข้ามได้ไหมอ่ะ เขาไปไหนแล้ว
เราอยาก อ้าวถึงแล้ว
อ่ะเย้
นี่ทุกคน Hello, can I get chewy chocolate chip? One. Thank you. นี่เขาบอกว่าเป็นเบเกอรี่ร้านดังด้วยต้องมาลองนะ ร้าน Vision Food Blogger มาก คือเมื่อกี้ mission คือเราจะไปร้าน Bake House แต่ว่าน่าเศร้าแบบว่าทาร์ตไข่คือหมดแล้วค่ะ
แต่มันอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ
นี่เราก็เลยมาที่ร้าน Vision แล้วก็ได้คุกกี้
มันตัดเลี่ยนได้ดีเลยอะ
เนาะตัดเลี่ยนได้ดีเลย
เขาเพราะเขามีแบบมีเกลือโรยมาด้วยหอมมาก
crunchy มาก
30 ดอล
30 ดอลลาร์ชิ้นนี้ตกประมาณ 100กว่าบาท
ประมาณ100 กว่าบาท
กรอบมาก อร่อย
อร่อยไหม
Day 3 here we go. ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะออกเดินทางไปที่ดิสนีย์แลนด์เราจะไปที่ MTR ที่เขามีสายดิสนีย์รีสอร์ทเลย I can't wait. วันนี้จะบอกว่า sunny วันนี้อากาศน่าจะดีค่ะ แล้วทุกคนดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง sunny มาก วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมาก ว้าว สวยมาก ถึงแล้วดิสนีย์ ว้าว ว้าวสวยมาก น่ารักมาก
น่ารักมาก
แต่คนเยอะมาก คนเยอะตั้งแต่เช้า พาสาวๆไปเลือกซื้อหูกันนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใส่ถ่ายรูปกัน ว้าววันนี้น่ารักมาก นีน่าเอาไหน
เดี๋ยวไปดูกัน
โอเคดรีมก็คือเดินตามน้องแล้วว่าน้องจะซื้อหูไหน The Dream อะคือได้มาแล้วพออันนี้ Dream ซื้อมาที่ Disneyland California เฮ้ยอันนี้น่ารัก so cute นี่ลองเป็นหมวก น่ารักนะดิว น่ารัก ค่าเข้าวันนี้คือแบบว่า 4,000 ทุกคน เป็นวัน Christmas Eve นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ฉ่ำหนำใจกันเลย เรากำลังจะไปที่ Frozen World แล้วค่ะ Let's go! นี่คือเราอยู่ตรง Frozen แล้วค่ะ เข้ามารอต่อคิวจะบอกว่า more than 80 minutes Oh my gosh ไม่รู้ว่าจะได้เล่นตอนไหน แต่ตื่นเต้นมาก เครื่องเล่นน่าเล่นมาก
A few moments later.
จบแบบเร็วมาก ได้รอคิวนานมาก แต่ว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบแล้วสนุกสนุกมาก ต้องมารอนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ อันนี้ sausage เท่าไหร่ไม่รู้ที่เราซื้อมา
อย่างละ 75 ดอลลาร์
75 ดอลลาร์ลดไม่ไหว Hi. Can I please get summer snow dew seltzer? Yes, one. Yay. เครื่องเล่นที่สองค่ะต่อคิวนานมาก ดีมากอ่ะ ฉันคือซุปปีหน้าแล้วอะเมื่อกี้เราเพิ่งเสร็จจาก Frozen นะคะ คือสนุกมาก มันดีมากเนาะแบบคุ้มมากอะข้างในคือสวยมาก ตอนนี้เรากำลังจะ head over ไปที่ Toy Story ค่ะ ได้อะไรมาคะ ว้าว เป็น caramel popcorn ป๊อปคอร์นดีมาก ว้าว
เมื่อกี้
เมื่อกี้เราออกมาจาก
ออกมาจาก Hyperspace
Hyperspace คือต้องดมยาดมเลย มันเหวี่ยงแรงมาก แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกหวิวนะ
สนุกนะ เออไม่หวาดเสียวแต่ว่า
ทุกคน เออไม่หวาดเสียว
เหวี่ยงแรง
ใช่ พร้อมดูหนัง Stay all day in no น่ากินมาก น่ารักมากเลยอะ เราได้มาแล้วค่ะ ชุดมันน่ารักมากเลยอะทุกคนดรีมยังไม่ค่อยเห็นน้องแบบในชุดแบบเป็นจีนอะเนาะ คือร้านนี้นะคะทุกคนอร่อยมากคือเมนูอาหารเขาดีมากตามป้ายเลย ขอเล่าอีกว่าที่พักเราน้องดิวเป็นคนจองนะคะ อยู่ตรงจอแดนแล้วแบบดีมากทุกคนใกล้แบบ
ใกล้ แบบถ้าจากสนามบินมาขึ้นบัสมาเบอร์ 22 A22 ก็คือถึงหน้าโรงแรมเลย
คือในโรงแรมอะพอออกมาก็คือ
ก็คือสถานีจอแดนที่เป็น
ใช่
MTR ของเราก็อยู่ใกล้แค่นี้
อยู่ใกล้มากอยู่ใกล้ทุกที่
เดิน เดินไปนิดเดียวก็
มันเป็นย่านของกินเลยทุกคน
คนพลุกพล่านไม่น่ากลัว
ใช่แนะนำเลยค่ะ <laughs> น้องดิวผู้หาทิศทางทั้งทริปไหนโชว์สิ นี่ เราก็ดู Google Map ไป
Google Map ค่ะ
Six thousand eight horse yeah Thank you. ว้าว มันฉ่ำมากไข่มันคนละแบบกับ #D #D มันดูกรอบๆขอบขอบหยิกๆอ่ะ
มันกรอบมันเป็นแบบขอบหยิกๆอะ
Cheers
อืม อันนี้ไส้ฉ่ำอ่ะ
ใช่ฉ่ำกว่า
แต่ถ้าเป็นตัวแป้ง
ของ #D กรอบกว่า
จะกรอบแบบกรอบบางแต่ว่าส่วนตัวชอบแบบนี้นะ
อันเนี้ยดูเป็นทาร์ตไข่
ใช่ไหมอันเนี้ยเป็นทาร์ตไข่ที่แบบอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
มันคือกำลังดีอ่ะ
ใช่
เขาให้ตัวทาร์ตไข่เยอะ
ใช่
แฮชแท็กดีอ่ะตัวทาร์ตไข่ยังไม่หนาเท่านี้
ชื่อ Lee Tang Avenue เป็น street สวยนะทุกคน สไตล์แบบยุโรป น่าจะเป็นพวกแบบร้านค้า หรือว่ามาถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยเก๋ๆท้ายที่เราจะมากินก่อนกลับค่ะ น้องดิวบอกว่าร้านนี้คือคนฮ่องกงคือแนะนำมาเลยว่าต้องมากิน เดี๋ยวเราจะมากินก่อนกลับ ถึงแล้ว เลยร้านนี้ค่ะ กินดิมซำฮ่องกง Thank you นี่เมนูที่เราสั่งมาแล้วค่ะทุกคน น่ากินมาก อันนี้คือ crispy rice flour rolls with shrimp แล้วก็มี picky custard แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น dumplings อันนี้อร่อยมาก ซอสเขาก็อร่อยมากเลย Oh my god น่ากินมาก เก่งมากในการหาร้าน Let's get into a taxi. Alright เราก็จะปิด vlog กันที่ในรถแท็กซี่นะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเดินทางกลับโรงแรม
Luggage
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปที่สนาม
สนามบินจะบอกว่าร้านอาหารติ่มซำที่เราเพิ่งไปกินอร่อยมาก อยากให้ทุกคนมาลอง highly recommend เลย Anyway, hope you enjoy this vlog and I'll see you next travel vlog. Bye.